Good morning ในวันที่ท้องฟ้าอึมครึมนะคะ เดี๋ยวจิงจะทำกาแฟเวอร์ชัน healthy ให้ดู น้ำมะพร้าวนะคะ จิงไม่ใช้เป็นน้ำมะพร้าวแบบกล่อง เพราะว่าถ้าแบบกล่องเนี่ยเวลาเราเปิดแล้วเหมือนมันต้องดื่มภายในวันเดียวอะไรอย่างงี้มั้ง จิงก็เลยจะชอบสั่งเป็นน้ำมะพร้าวสดๆ อันนี้ก็จะเก็บได้ไม่เกิน 3-5 วันเหมือนกัน เราก็จะใส่ น้ำมะพร้าวไปก่อน แล้วเราก็จะได้ Ice Americano Coconut Water จริงๆจะชงกาแฟก่อนแล้วค่อยใส่น้ำมะพร้าวก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าใส่น้ำมะพร้าวทีหลังมันจะไม่เป็น layer สวยๆ แบบนี้ ไม่รู้ว่าสวยไหม แต่ว่าเพื่อให้เป็นกิมมิคก็คือใส่น้ำมะพร้าวก่อนแล้วค่อยใส่กาแฟก็ได้นะคะ Cheers กฎของการกินแบบสุขภาพดีก็คือไม่ควรกินอิ่มเกินไปนะคะ อันนี้จิงจะเก็บไว้กินพรุ่งนี้ เราจะได้กินของอร่อยติดกัน 2 วัน ไม่แน่ใจว่าจิงเคย mention ใน self care vlog หรือเปล่า แต่ว่าในทุกๆวันจิงจะ take care เรื่องอาหารการกิน แล้วก็สารอาหารที่ได้รับในแต่ละวันมากๆ ในหัวจิงจะแบบไม่ได้ prioritize เรื่องแคลอรี่ขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าจะคิดถึงเรื่องสารอาหาร เช่น โปรตีน ไฟเบอร์ แล้วก็วิตามินที่สำคัญมากๆสำหรับจิงก็จะเป็นพวกวิตามินซีแล้วก็วิตามิน B รวมนะคะ อย่างวันนี้จิงรู้สึกว่าร่างกายล้ามากจิงก็มี take แบบบีล็อกก้าไปเม็ดนึงเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ช่วงนี้จิงมีทานตัวนี้อยู่นะคะ ตัวนี้ชื่อว่า The LYPO เป็นวิตามินซีแคปซูลจากญี่ปุ่น จริงๆเขาก็คือ supplement สำหรับผิวเนี่ยแหละ จะเน้นเรื่องผิวกระจ่างใสเปล่งปลั่ง จะให้ดูแคปซูลเขาทุกคน ข้างในมันจะเป็นแบบ2สีแบบนี้นะคะ ที่เขามี2สีเพราะว่าใน1แคปซูลเนี่ยจะมีวิตามินซี2ประเภท จะมีเป็นวิตามินซีที่ออกฤทธิ์นาน แล้วก็วิตามินซีที่ออกฤทธิ์ทันที แล้วก็จะมีไฮยาด้วย แล้วก็จะทานวันละ2แคปซูลนะคะ แล้ว packaging เขาพกพาสะดวกมากนะคะห่อหนึ่งจะทานได้ 30 วัน อันนี้เดี๋ยวจิงจะพกไปที่ยุโรปด้วย เพราะว่าเดือนหน้าเดี๋ยวไปยุโรป ก็เป็นอีกตัวที่เหมาะสำหรับคนที่อยากหา supplement บำรุงผิวให้กระจ่างใสเพิ่มเติม สำหรับ agenda คลิป self care vlog ของเราวันนี้เนี่ยหนึ่งเลยก็คือเดี๋ยวจิงจะมีฟุตที่จิงพาไปคอนเสิร์ต zerobaseone นะคะ อันนั้นคลิปสั้นที่จิงลงไปใน IG และ TikTok ก็ super viral อีกแล้วทุกคน ก็เดี๋ยวจะมีฟุตที่พาไปคอนให้ดูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจิงจะอัปเดต routine การแต่งหน้าช่วงนี้ พูดถึงการ heal inner child เพราะว่าจริงๆ การไปคอนเสิร์ตสำหรับจิงมันก็เป็นการ heal inner child จริงส่วนหนึ่ง ฉะนั้นเราจะมาพูดตรงนี้กันด้วย คือทุกคนจะบอกว่านี่จริงเป็นไข้อีกแล้ว ถ้าสมมุติว่าเห็นแผ่นอันนี้ก็คือจริงแปะ Cool Fever ไว้นะคะ แต่ก่อนจะไปแต่งหน้าวันนี้จริงจะแนะนำ item ที่เป็น life saver ช่วงนี้ของจริงนะคะ แล้วก็เป็น life saver วันที่ไปคอนเสิร์ตด้วย สารภาพตามตรงว่าช่วงนี้จริงดื่มน้ำน้อยลงกว่าแต่ก่อนนะคะ ซึ่ง side effect ที่จริงรู้สึกก็คือตาแห้งนะคะ ก่อนหน้านี้จริงไม่ค่อยมีปัญหาตาแห้งเท่าไหร่ แต่ช่วงเนี้ยจริงใส่เป็น contact lens แบบใสเป็นรายวันด้วย แต่ว่าตาก็ยังมีแห้งบ้าง ฉะนั้น item ที่เป็น life saver ของจริงก็คือตัวนี้ทุกคน จริงกลับมาใช้น้ำยาหยอดตาแบรนด์ญี่ปุ่นอันนี้นะคะ หลายคนน่าจะเคยเห็น หลายคนน่าจะรู้จักนะคะ อันนี้คือ ROHTO Lycee ขอหยอดก่อน เวลาหยอดตัวเนี้ยคือตาจะชุ่มชื้นมากนะคะ แล้วก็เขาช่วยลดการระคายเคือง ถ้าใครไม่ทราบก็คือจริงอะใส่คอนแทคเลนส์อย่างเดียวนะคะ จริงไม่มีแว่นสายตา ฉะนั้นจริงก็เลยเลือกใส่เป็นคอนแทคใสรายวัน แต่ว่าจะใส่ตั้งแต่เช้าที่ต้องใช้สายตาจนถึงแบบก่อนนอนเลย ก็จะใช้ตัวนี้หยอดตาเวลาตาแห้ง ตาล้า หรือเวลาออกงานหรือว่าไปคอนเสิร์ตแล้วรู้สึกว่าตาตัวเองแดงๆ ก็จะหยอดตัวนี้นะคะ ตาก็จะดูใสกิ๊งแบบนี้ อันที่จริงใช้อันเนี้ยจะเป็นสูตรสำหรับคนที่ใส่คอนแทคไม่ว่าจะเป็นคอนแทคใสหรือคอนแทคสี แต่ว่าเขาก็จะมีสูตรสำหรับคนที่ไม่ใส่คอนแทคเหมือนกันนะคะ อันนี้ใส่คอนแทค อันนี้ไม่ใส่คอนแทค ROHTO เป็นแบรนด์น้ำยาหยอดตาที่จริงใช้มาตั้งแต่มหาลัยนะคะ ตอนที่จริงอยู่เกาหลีพี่คนญี่ปุ่นก็ซื้อน้ำยาหยอดตา ROHTO มาให้เหมือนกัน ใครอยากตาสดใสแนะนำให้พกติดกระเป๋าไว้เลย การดูแลดวงตาสำคัญมากนะคะทุกคน เรามีดวงตาแค่คู่เดียวเนาะ ถ้าใครชอบใส่คอนแทคสีบ่อยๆ คอนแทคที่มันเป็นแบบรายเดือนอะไรเงี้ย ก็ต้องดูแลสุขภาพตาดีๆนะคะ เหตุผลที่จริงเปลี่ยนมาใส่คอนแทคใสรายวัน แล้วก็ไม่ค่อยใส่คอนแทคสีเนี่ย มันเป็นเพราะว่าแต่ก่อนที่จริงแบบทำคลิปแต่งหน้าแล้วใส่คอนแทคสี ไปออกงานแล้วใส่คอนแทคสีอย่างเงี้ย จริงใส่เป็นพวกรายเดือนบ่อย มันไม่ได้ชุ่มชื้นกับดวงตาขนาดนั้น กลายเป็นว่าตอนนั้นมีปัญหาเรื่องตาแห้งมาก หมอก็เลยแนะนำให้ลดการใส่คอนแทคสีนะคะ หรือถ้าจำเป็นต้องใส่จริงๆ ก็ไม่ควรปล่อยให้ตาแห้ง แล้วก็หยอดที่หยอดตาให้ตาชุ่มชื้นด้วย แต่ทางที่ดีที่สุดก็คือควรมีแว่นสายตานะคะ ซึ่งจริงก็ยังไม่มี เพราะว่า plan จะทำเลสิกแล้วก็ยังไม่ได้ทำสักทีเพราะไม่มีเวลา เมื่อกี้จริงบำรุงผิวแล้วก็เดี๋ยวจะทากันแดดนะคะ กันแดดที่จริงจะใช้วันนี้เป็นของอันนี้นะคะ Melano CC Deep Daycare UV Milk Lotion SPF 50+ PA 4+ หลายๆคนน่าจะเคยได้ยินแบรนด์ Melano CC นะคะ เพราะว่าตัวน้ำตบเขาที่เป็นวิตามินซีอ่ะก็คือดังมาก ส่วนอันนี้ก็จะเป็นกันแดดเนื้อน้ำนมที่มีวิตามินซีบำรุงผิว เขาจะเป็นเนื้อน้ำนมแบบนี้ จริงๆ เราไม่ได้ต้องแบบบีบเยอะขนาดนี้นะ จริงแค่จะให้ดูชัดๆ แต่ว่าเนื้อเขาบางเบามาก ซึมเข้าผิวไว แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นด้วยทุกคน ไม่เหนียวเลย กันแดดตัวนี้ก็คือเนื้อแบบเกลี่ยง่ายมาก แล้วก็เขากันน้ำกันเหงื่อนะคะ กัน PM 2.5 ถ้าดูผิวจริงชัดๆ ช่วงนี้คือจริงมีพวกกระแล้วก็รอยสิวชัดๆ แบบนี้นะคะ ฉะนั้นเวลาที่จริงทากันแดดเนี่ยหลังๆ จริงก็พยายามเลือกกันแดดที่มีวิตามินซีไปด้วย ในส่วนของการบำรุงเนี่ยตัวนี้คือเขาจะมีสารอนุพันธ์ของวิตามินซี 2 ชนิด และสารอนุพันธ์ของวิตามิน E สารสกัดจากเสาวรสบำรุงผิวให้ชุ่มชื้นกระจ่างใส นี่นะทาไปแล้วผิวดูสวยมากทุกคน ดูสิ คืออันเนี้ยเขาจะมีเป็น powder effect พอทาไปแล้วผิวมันจะดูสดใสขึ้น สามารถใช้เป็น makeup base ได้เลย โอเค มาแต่งหน้ากันนะคะ จึงจะพยายามแต่งให้เร็วที่สุดเพราะว่าแสงมันจะหมดแล้วทุกคน makeup look เนี้ยคือตอนแรกจิงแต่งไปงานอีเวนต์อันหนึ่งแล้วจิงรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูเข้าที่มันดูพอดีพอดี วันต่อมาก็เลยแต่งเหมือนเดิมไปคอนนะคะ ตอนไปคอน aespa จิงก็มีคลิปสอนแต่งหน้าลุคนั้นไปนะคะ ส่วนอันนี้เรียกว่าเป็น everyday makeup ช่วงนี้ก็ได้ เดี๋ยวจิงจะสอนเทคนิคที่จิงใช้แต่งหน้าช่วงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพูดถึงการ heal inner child ตัวเอง อันนี้คือ routine ที่จิงใช้บ่อยช่วงนี้นะคะ คือจิงจะใช้เป็น cream blush แต่ว่าจิงก็เลือกสีที่มันเข้ากับ personal color ตัวเอง จะใช้พัฟฟองน้ำ tap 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 อันเนี้ยต้องลงก่อนที่จะลงแป้งนะคะ เพราะว่าถ้าสมมติเราลงเนื้อครีม on top กับ powder บางทีมันจะเห็นเป็นแบบขุยๆ crack ๆ เราก็จะค่อยๆ build ไปลงที่หน้าแก้มแบบนี้ จิงเลือกสีแบบชมพูที่ดูเหมือนเลือดฝาดอย่างนี้นะคะ เพราะว่ามันจะได้ดูอ่อนเยาว์ดูเด็กปลายจมูก เทคนิคการเลือกสี blush ที่ทำให้ดูอ่อนเยาว์ก็คือเลือกสีที่มันใกล้เคียงกับตอนที่หน้าเรามีเลือดฝาด แบบเวลาวิ่งเสร็จอะไรเงี้ย ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใช้คอนซีลเลอร์เนื้อครีมที่เป็นสีสว่างๆหน่อยเก็บรายละเอียดลงบริเวณจุดไฮไลท์ การใช้คอนซีลเลอร์หลังครีม blush เนี่ย มันก็จะทำให้เราสามารถเก็บรายละเอียด blush ของเราได้ เพราะว่าบางทีเราอาจจะลง blush แบบวงใหญ่ไป หรือว่าเราอยากจะกลบสี blush อีกนิดนึงอะไรเงี้ย เห็นไหมคะว่าตรงนี้จะดู clean กว่าฝั่งนี้ เสร็จแล้วจึงจะลงแป้งเพื่อเซตคอนซีลเลอร์ใต้ตาก่อนนะคะ ใต้ตามันเป็นจุดที่ crease ง่ายสุด พยายามอัดแป้งไปให้มัน matte matte เข้าไว้ มาสคาร่าใดๆอย่างนี้จะได้ไม่ค่อย smudge ด้วย แล้วก็ข้างจมูก บริเวณที่มีรูขุมขน แต่ว่าจิงจะไม่ได้ลงบริเวณหน้าแก้มนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะ layer ด้วย blush ที่มีความ glow อีกนิดนึง ก็แน่นอนว่าหน้าผากต้องลงไว้ให้มัน matte matte นะคะ เพราะว่าผมมันจะได้ไม่ติดหน้าผาก ถ้าผมมันไปติดหน้าผากบ่อยๆ สิวก็จะขึ้น เสร็จแล้วจะใช้ blush อันนี้นะคะ คือมันก็เป็นแบบเนื้อครีมครีม balm ๆหน่อยนิดนึง จิงก็จะลงสีนี้ การที่จะให้ makeup เราดูเด็กเนี่ย มันจะต้องมีความฉ่ำนิดนึง ไม่ได้แบบเมือกทั้งหน้า การเพิ่มความฉ่ำบนหน้านิดนึง มันจะทำให้ผิวดูเต่งตึง อารมณ์เหมือนผิวเด็กที่มีคอลลาเจนเยอะ และการที่ใช้เนื้อครีมอย่างเงี้ย มันจะไม่ทำให้มันดูแห้งเหมือนการใช้ highlighting powder แล้วก็ค่อยๆ build ไป นี่นะคะพอจิงลง blush ที่มันมีความแบบเนื้อ balm หน่อยที่ให้ความ glow แบบเนี้ยจิงจะลงแค่ area เล็กๆเท่านั้น แล้วก็พอลงเนื้อครีมฉ่ำแบบนี้ จิงก็จะไม่ลงแป้งทับนะคะ แต่ blush ตัวเนี้ยถ้าเป็นสีอื่นที่อ่อนกว่านี้มันอาจจะไม่ค่อยติดนะคะ สีจะไม่ค่อยติด แต่จิงคิดว่าเบอร์เนี้ยกำลังโอเค เสร็จแล้วก็จะ contour หน้านะคะ แล้วเราจะพูดถึงการ heal inner child กัน จิงไม่ค่อยแน่ใจว่าฝั่งคนไทยพูดถึงเรื่อง inner child กันเยอะไหม แต่ว่าพวก psychology ฝั่งต่างประเทศเขาจะพูดถึงการ heal inner child กันเยอะมาก เหมือนเราโตมาเนี่ย เราอาจจะมี trauma จากตอนเด็กไม่ว่าจะเป็น trauma ที่เกิดจากครอบครัวหรือว่าคนที่เลี้ยงดูเรามา หรือเกิดจากแบบสภาพแวดล้อมที่อยู่ แล้วมันไปเอฟเฟกกับสภาพจิตใจทำให้เราโตมาแล้วมันจะมีแบบ trauma บางอย่าง หรือว่าทำให้เรา develop personality หรือว่า behavior ที่ส่งผลเสียกับการเข้าร่วมสังคมของเรา หรือแม้แต่การที่เราไม่สามารถ achieve หรือว่าทำให้ความฝันวัยเด็กเราเป็นความจริงได้อย่างเงี้ยบางทีมันก็จะทำให้ inner child ของเรามันยังไม่ heal สักที ยกตัวอย่างเช่น เวลาที่ครอบครัวบางครอบครัวเขาเลี้ยงลูก แต่ว่าพอลูกทำผิดแล้วเขาไม่พูดอะไร เขาไม่สื่อสาร แต่เขาให้ silent treatment ก็คือเงียบใส่อะไรเงี้ย โตขึ้นมาเด็กก็อาจจะเป็นคนที่มีอะไรแล้วเก็บเงียบ ซึ่งมันก็จะมีปัญหาเรื่อง communication ไม่ว่าจะกับเพื่อนกับ partner หรือว่าผู้ร่วมงานอะไรเงี้ย บางคนโตมาแล้วก็สังเกตว่าเฮ้ยตัวเองมีแบบ bad habit มีปัญหาที่เรายังไม่สามารถแก้เกี่ยวกับตัวเองได้ จริงๆ มันก็เกิดจากการที่เราเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่ทำให้เรามีแบบ childhood trauma อะไรอย่างนี้เหมือนกัน หรือสมมุติว่าตอนเด็กเรามีความฝันมากๆว่าเราอยากทำอาชีพนี้เราอยากจะเป็นแบบนี้แต่ว่าถูกกีดกันสุดท้ายแล้ว ถ้ามันเป็นสิ่งที่เราอยากทำมากๆ แต่ว่าเราไม่ได้ทำจริง ๆ มันก็จะเป็น part of inner child ของเราที่มันยังไม่ได้ heal สักทีนะคะ แบบบางทีเราเห็นบางคนที่เขาทำอาชีพหนึ่งมาตั้งนาน แล้วก็อยู่ๆเขาก็เปลี่ยนไปทำอีกอาชีพหนึ่งบางทีมันก็เป็นส่วนที่เขาอยาก fulfill ในวัยเด็กที่เขาทำแล้วมันสามารถ heal ตัวตนในวัยเด็กของเขาได้ คนที่มีบาดแผลใจในวัยเด็กเนี่ยพอโตมาเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องอารมณ์อะไรอย่างนี้ด้วย อาจจะเป็นคนอารมณ์ร้ายหรือว่ามีความคิดลบๆกับตัวเองกับคนอื่น หรือว่าเขาอาจจะรู้สึก insecure แล้วมันก็เลยทำให้เขา self esteem ต่ำหรือว่าเกิดการอิจฉา และแน่นอนว่าบาดแผลใจในวัยเด็กมันก็อาจจะทำให้คนคนนั้นโตมาแล้วมี anxiety แล้วก็มีซึมเศร้าอะไรอย่างนี้ก็ได้ ซึ่งจริงๆ เรื่อง inner child healing เนี่ย มันก็ค่อนข้างลึกแล้วก็มีdetail อะไรมากกว่านี้นะคะ แต่ว่าจิงจะพูดอันที่แบบ simplify แล้วก็เข้าใจง่ายๆ ถ้าใครอยากรู้ว่าตัวเองมีบาดแผลใจอะไรตอนเด็กบ้าง อย่างแรกเลยก็ต้องดูว่าตอนเด็กๆ เราโตมาแบบไหน แล้วก็มีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้เรามี trauma อะไรงั้นไหม แล้วก็ลองนึกดูว่าตอนเด็กๆ อะไรทำให้เรามีความสุขและอะไรที่แบบเป็นสิ่งที่ทำให้เราปิดกั้นตรงนั้นไว้ ขอคั่นรายการ เขียน dolly eye นะคะ แต่ว่าเราจะผสมสีน้ำตาลกับสีชมพูเข้าด้วยกัน เพราะว่าพอตรงเนี้ยมันมีสีชมพูเพิ่มขึ้น มันจะทำให้เมคอัพมันดูสดใส แล้วก็ดูละมุนขึ้น แบบนี้นะคะ มันจะเป็น dolly eye ที่ดูน่ารักขึ้น แล้วก็ใช้สีน้ำตาลมาวาดขอบตาล่างหน่อย ให้ขอบตาดูชัดขึ้น คืออย่างจริงอย่างเงี้ยจิงรู้สึกว่า inner child จริงที่ไม่ได้รับการ heal ก่อนหน้านี้มันคือการที่ตอนเด็กๆ จิงอยากจะไปเปิดโลกที่ต่างประเทศมากๆ อยากจะเรียนต่อที่ต่างประเทศมากๆ แต่ว่าไม่ได้รับโอกาสนั้นตอนเด็กๆ มันก็เลยทำให้พอโตมาอย่างเงี้ยการที่จิงได้ไปเที่ยวต่างประเทศหรือว่าร่วมงานที่ต่างประเทศ มันทำให้จิงรู้สึก refresh รู้สึกว่าตัวตนในวัยเด็กของเรามันได้รับการ heal อะโตมาจิงก็เลยรู้สึกว่าทุกอย่างที่จิงทำตอนเนี้ยมันคือการ heal inner child ของตัวเอง แล้วพอ inner child มันได้รับการ heal อย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้จิงสามารถ heal ตัวเองในด้านอื่น ๆ ได้ ลงสี อย่างการ support ศิลปิน แล้วก็ไปดูคอนเสิร์ตสำหรับจริงมันก็เป็นการ heal inner child เหมือนกัน ตอนที่จริงเด็กมากๆเนี้ยจริงก็เริ่มจากการชอบ Sonyeo Girls Generation แล้วตอนที่จริงได้ไปคอนเสิร์ต SM Town ที่เกาหลี แล้วได้ดูเขา perform มัน heal จิตใจมากทุกคน ก็ให้ลองนึกภาพตัวเองตอนเด็กนะคะว่าเรามีความสุขตอนไหนบ้าง และเราจะได้ heal ถูกจุด แต่บางอย่างมันก็ไม่ใช่แค่การ heal ด้วยการใช้เงินนะคะ บางอย่างมันต้อง practice แบบ mindfulness อาจจะนั่งสมาธิ ซึ่งจริงอ่ะก็ไม่ได้นั่งสมาธิหรอก แต่ว่าจริงจะอ่านหนังสือ ซึ่งการอ่านหนังสือพวก self help อะไรเงี้ยมันก็ช่วยได้เยอะมาก คนรู้จักจริงหลายคนก็ไปปฏิบัติธรรม แล้วเขาก็ค้นพบว่าพอเขาได้นั่งสมาธิแล้วก็ฟังอะไรที่เป็นแบบข้อคิดการสอนอะไรเงี้ย มันทำให้เขาจิตใจโล่งขึ้น แล้วก็ค่อยๆ heal ตัวเองได้ แต่ส่วนตัวจริงชอบการอ่านหนังสือ แล้วก็รู้สึกว่าพออยู่ในห้องคนเดียวแล้วอ่านหนังสือเนี่ย มันก็ทำให้เราตกผลึกอะไรได้หลาย ๆ อย่าง แต่ถ้าใครไม่ชอบทั้งการปฏิบัติธรรม แล้วก็ไม่มีสมาธิอ่านหนังสือก็อาจจะไปหา therapist อะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ บางทีเราต้องการคนที่เราสามารถ talk it out สามารถคุยได้ทุกเรื่อง สามารถทำให้เราได้ heal ตัวเองได้ ถ้าใครที่มีเพื่อนที่เราสามารถคุยได้ทุกเรื่อง แล้วก็แบ่งปันแชร์นู่นนี่กัน มันก็ดีค่ะ แต่ว่าถ้าใคร treat เพื่อนคนอื่นเป็นเหมือน free therapist ก็คือเวลาที่ตัวเองดิ่งตัวเอง down อะไรก็เอาแต่ปรึกษากับเพื่อนคนนี้ โทรหาแล้วก็ส่งพลังลบให้อย่างเดียว อันนี้ก็ไม่ค่อยแนะนำนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราเทพลังลบอย่างเดียวเนี่ย คนที่รับพลังลบอันนั้นเขาก็ต้องหาเวลาที่ไป heal ตัวเองเหมือนกัน เพราะว่าก่อนหน้าจริงก็มีคนรู้จักที่เขาแบบทำเหมือนจริงเป็น free therapist เหมือนกัน ส่วนตัวจริงเป็นคนที่รับฟังคนได้ดีมากๆอยู่แล้ว เราก็ให้กำลังใจคนได้ง่าย พยายามช่วยคิด solution ให้ แต่เขา reject ทุกอย่างแล้วก็คอยเทพลังลบให้จริงเนี้ยจริงก็คิดว่าอันนี้มันก็ไม่โอเคเหมือนกัน ถ้าเป็นคนวัยจริง คนแบบ ARM Gen Y ที่ชอบศิลปินเกาหลีอย่างเงี้ย ปีหน้าเขาจะมีคอน 2NE1 การได้ไปคอน 2NE1 ก็อาจจะเป็นการ heal inner child ของตัวเองเหมือนกันเอาจริงๆมันก็คือการแบบเติมเต็มความปรารถนาของตัวเองในวัยเด็ก จึงขอใช้สมาธิในการเปิดหางตาล่างนิดนึงนะคะ ขี้แมงวัน ลิป ไฮไลท์ นี่นะคะ makeup ลดอายุ <laughs> อันนี้คือที่จริงแต่งไปงานแล้วก็แต่งไปคอนเสิร์ตเลย ผิว matte แก้ม glow แต่จะ glow แบบเนื้อครีมนะคะ ไม่ใช่ glow ด้วยไฮไลท์เนื้อแป้ง เพราะว่าถ้าผิวดูแห้ง มันอาจจะดูว่า เฮ้ย เราแบบอายุเยอะเราผิวแก่แล้ว แล้วก็ปากมีความฉ่ำ โอเค เราจะพูดถึงเรื่อง inner child healing กันต่ออีกนิดนึงนะคะ จึงว่าอย่างแรกอะให้ดูว่าตัวเรามีปัญหาอะไรบ้าง นอกจากการ fulfilling ความฝันในวัยเด็กเนี่ย มันจะมีเรื่อง emotional อะไรอย่างงี้ด้วย อย่างจริงนี้จะชอบเก็บเงียบ ขี้น้อยใจ อารมณ์ร้อน แล้วก็ anxiety อะไรเงี้ยก็คือเยอะมาก แต่ว่าตัวจริงในวัยที่จะ 30 เดือนหน้าแล้ว ค่อนข้างจะ heal ได้แทบจะทุกอย่างแล้ว บางอย่างมันเป็นสิ่งที่เกิดจากสังคม หรือว่าคนที่เลี้ยงดูเรามาอะไรเงี้ย ซึ่งแน่นอนว่าเราไม่สามารถย้อนไปในอดีตเพื่อแก้ไขได้ แต่ว่าเราสามารถโอบกอดแล้วก็ปรับความเข้าใจทำความเข้าใจว่าทุกคนก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน แล้วก็สามารถทำผิดพลาดได้เหมือนกัน ง่ายๆก็คือปลงกับส่วนนั้น แล้วก็หันมาโฟกัสกับตัวเอง แล้วก็เพิ่มความรักให้ตัวเอง ชมตัวเอง เติมเต็มความฝันในวัยเด็กของตัวเอง ไม่ว่าจะวิธีไหนก็ตามที่ไม่ได้เดือดร้อนคนอื่น ถ้าสมมติว่าสิ่งนั้นมันยังเป็นสิ่ง toxic ที่ยังมีอยู่ต่อเนื่องจนมาถึงปัจจุบันให้ออกจากตรงนั้น อะไรที่ทำให้เด็กน้อยในตัวเรา happy ใจฟูขึ้นมา อะไรที่มันช่วยเพิ่มพลังชีวิตให้เราอย่างเงี้ยให้ทำสิ่งนั้นไปเลย เพราะว่าการที่เราสามารถ heal ตัวตนในวัยเด็กของเราได้ มันจะทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น แล้วพอเรา unlock ตรงนี้ เราก็สามารถเติบโตในด้านจิตวิญญาณของตัวเอง แล้วเราก็จะเป็น better version of ourselves แต่ที่สำคัญมากๆก็คือควรภูมิใจในตัวเองเข้าไว้นะคะ เราอาจจะไม่ได้ perfect 100%เราอาจจะมีข้อบกพร่องมากมาย แต่การที่เราสามารถโตมาได้ถึงปัจจุบัน และกำลังมองหาวิธีที่ทำให้ตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้น อันนี้คือสิ่งที่น่าภูมิใจมากๆแล้ว โอเค แล้วตอนนี้แสงก็หายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ จึงต้องขอโทษถ้าวิดีโอมันมืดลงเรื่อยๆ แต่นี่นะคะ เมคอัพสวยในความมืด ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปคอนเสิร์ตกัน ทุกคนบัตรคือ grand มากอะถ้าซื้อแพงสุดเขามีแบบให้ photocard ทุกคนและเป็นให้ photocard กลุ่มด้วย วันนี้ก็ได้อยู่เกาะรั้วนะคะ เราเข้ามา sound check แล้วเขาต้องแบบให้รอประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ item ที่ขาดไม่ได้ เราจะได้มองคนชัดๆสดชื่นมาก
มากันเยอะมากเลยนะคะทุกคน
ทุกคนคอนจบแล้วอะแล้วคือได้ moment เยอะมาก แต่ไม่เท่าไหร่ คืออันเนี้ยคือภูมิใจมาก เพราะว่าเราอะปั้นน้องมากับมือ เราโหวตมาให้ทุกวันจริงๆอะแบบเรา dedicate กับ Boys Planet มาก แล้วอันนี้แบบเหมือนมัน complete อะเราได้ดูเพลงที่เขาแสดงใน Boy Planet ด้วย น้องก็ moment ให้เยอะมาก น้องจิ้มแก้มตามเยอะมาก แล้วก็ตอนสุดท้ายอะคือแมทธิวอะเหมือนแบบจริงอะถ่ายเฉียง มันก็เลยอาจจะดูว่าเขาไม่ได้มองกล้อง แต่คือเขามองหน้าจริงอยู่ เพราะจริงบอกว่าแมทธิว I'm proud of you แล้วเขาคิดว่าจริงพูด แต่เขาไม่ได้ยินเขาก็เลยถอด in-ear นี่ก็เลยบอกว่าแบบ I'm proud of you แล้วเขาก็เลยแบบขอบคุณแล้วเขาก็ส่งจูบ มันเป็น moment แบบเวอร์มากอะ
แบบอิ่มใจมาก
เออ อันนี้คือ moment แบบ peak กว่า aespa อันนี้เกิน ทุกคนคือจะบอกว่าตั้งแต่คอน aespa ยันคอนนี้ สภาพจิตใจจริงได้รับการ heal ประมาณ 3,000% อย่างคอน aespa ที่แบบคลิปไวรัลก็คือที่น้องๆมองอันนั้นอะเหมือนแบบจริงดีใจมาก เพราะว่า aespa เป็นวงที่จริงแบบรักมากที่สุดเลย พอมา zerobaseone อย่างเงี้ยเป็นวงที่จริงโหวตให้ในรายการ Survival มาทุกวัน แล้วแบบพอเขาได้เดบิวต์กัน line up คือเป็นแบบ member ที่จริงเลือกมาทั้งหมดเลยอะมันก็เลยแบบเหมือนเป็นวงที่จริงปั้นมากับมือ แต่ว่าพอตอนอยู่เกาหลีอะแฟนคลับน้องๆเยอะมาก กดบัตรอะไรไม่เคยได้เลย แต่ว่าเนี่ยน้องๆมีโอกาสมาไทยทั้งทีก็เลยไปนะคะ แล้วแบบน้องๆ notice เรา อันนั้นคือแบบเวอร์มาก เออแต่ว่าจริงอะไม่ได้อธิบายก่อนว่าจริงๆจริงไม่ได้มี plan ที่จะถ่ายคอนเทนต์จิ้มแก้มอันนั้นนะ เพราะว่าตอนที่จริงเข้าไป sound check เนี่ยเหมือนน้องๆไม่ได้มองที่แบบ front row เลยน้องๆไม่ได้มองคนที่ยืนข้างหน้าเลย เขามองแต่ข้างหลัง จริงก็เลยคิดว่าอ๋อน้องๆอาจจะแบบไม่ค่อย interact กับแฟนคลับด้านหน้ามั้ง แต่พอคอนเริ่มอย่างเงี้ยแล้วน้องริกกี้เดินมาแล้วเขาแบบเขาก็มองมาที่จริงอย่างเงี้ยแล้วจริงก็เลย ทำอย่างนี้ แล้วเขาก็ทำตาม แล้วจิงก็เลยแบบโอ้หรือว่าเราลองถ่ายคอนเทนต์แบบนี้ดู แล้วปรากฏว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่ successful มากๆ ก็ดีใจมากๆที่หลายๆ คนได้เห็นน้องๆ zerobaseone นะคะทำหน้าที่ PR เวอร์แต่คือแบบด้วยความที่จิงโตขนาดเนี้ย แล้วจิงโตกว่าน้องๆแบบ10 ปีได้ ฉะนั้นจึงแบบไม่คิดจะ romanticize อะไรกับเด็กๆเลย มันแค่เป็นอะไรที่เราแบบภูมิใจที่เห็นเด็กเก่ง แล้วเขาได้รับโอกาสดีๆ ที่จะได้แบบเป็นไอดอลสานฝันเขาอะไรเงี้ย เพราะว่าอย่างตัวจิงเองอะคือจิงทำ YouTube มา 8 ปีแล้ว จิงก็ไม่สามารถทำมาจน 8 ปีได้ ถ้าแบบไม่มีกำลังใจหรือไม่มี support จากคนดูเหมือนกัน ฉะนั้นจิงมองว่าการส่งกำลังใจ ไม่ว่าให้ใครก็ตามแบบปกติจิงส่งให้คนดูอยู่แล้ว หรือว่าอย่างนี้จิงแบบส่งให้ไอดอลอะไรเงี้ยมันก็เป็นส่วนเล็กๆ ที่ทำให้เขาสามารถแบบสานฝันเขาไปได้เรื่อยๆ บอกเลยว่ามีความสุขมาก <laughs> คือที่ผ่านมาจิงก็มีโอกาสได้สัมภาษณ์ดาราเกาหลีอันดับ top หลายคนก็รู้สึกแบบดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆ แต่ส่วนตัวจิงไม่คิดว่าจิงน่าจะได้มีโอกาสทำคอนเทนต์อะไรกับไอดอล ฉะนั้นการที่ได้interaction ขนาดเนี้ยมัน complete แล้วอะ <laughs> แต่ถ้าสมมติในอนาคตเรามีโอกาสที่จะทำคอนเทนต์กับไอดอลมันก็จะเป็นอีกขั้นที่ complete เป็นการ heal inner child ของจริง นั่นแหละก็หวังว่าทุกคนจะดูคลิปนี้แล้วก็รู้สึกแฮปปี้ อย่างที่จิงเคยบอกคือนอกจากเราจะดูภาพลักษณ์ตัวเองแล้ว แต่งหน้าสวยแต่งตัวเก่ง เราก็ต้องดูแลสุขภาพแบบสุขภาพแข็งแรง ไม่พอสุขภาพจิตใจก็ต้องดีนะคะ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์คุยกันด้วยนะคะ แล้วไว้เรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย